ค่ะช่องหญิง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมผักเคลคะน้าเคลคะน้าใบหยิกนะคะ ซึ่ง บอกว่าอร่อยมากๆค่ะ รู้สึกว่าจะชอบแล้วนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เอามาผัดใส่ไข่ก็ได้นะคะ ต้นใหญ่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะ มาบอกนะคะ อันนี้คือในการที่เราปลูกในแปลงนะคะ มันจะต้นใหญ่แล้วก็ต้นสมบูรณ์แล้วก็สวยมากๆนะคะ จะพาไปชมที่เราปลูก ในถุงเพาะชำแล้วก็ในกระถางนะคะ แล้วก็ในวิธีการที่เราปลูกใส่แปลงดินอย่างนี้นะคะ มันจะมี เก็บได้นานมากๆเลยค่ะ ต้นเขาจะใหญ่โตนะคะ เพราะว่าปลูกแล้วปีที่แล้วค่ะ ชอบมาก แล้วก็กินอร่อยมากนะคะ กรอบน่ะเด็ดไปกินได้เลยนะคะ ต้นเท่านี้ก็สามารถ เก็บไปกินได้แล้วค่ะ กินได้เลยนะคะ เด็ดใบอร่อยมากค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะเก็บไปฝากน้องๆ ฝากน้องๆที่โรงเรียนนะคะ เนี่ย จะเก็บเอาไปกินกับส้มตำนะคะ เนี่ยเก็บได้แล้วนะคะ เนี่ยเก็บกินได้แล้วค่ะ เด็ดไปเลยนะคะ เนี่ยจะต่างกันมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นสูงสวยมากค่ะ สวย กรอบค่ะ อร่อยกินสดๆก็ได้นะคะ เนี่ยเอาไป ได้หมดเลย กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อยทั้งนั้นค่ะ เนี่ย วันนี้นะคะจะเก็บ คะน้าเคลคะน้าใบหยิก ไปฝาก สาวๆค่ะนี่ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ พาไปชมที่ เราปลูกใส่ใน กระถางนะคะ อันนี้ เก็บได้แล้วค่ะนี่ ต้นสวยต้นใหญ่มาก อันนี้บรอกโคลีนะคะที่เราปลูกด้วยกัน ต้นสูงใหญ่สวยค่ะ เราปลูกใส่แปลงดินนี้มันจะแบบโอเคมากๆเลยนะคะ นี่สวยมากเลย ยังขยายพันธุ์ได้อีกยังมีต้นเยอะอยู่นะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะ อันนี้คือเราเอาจากที่แปลงปลูกนะคะ มาใส่ถุงเพาะชำ ก็กว่าเขาจะฟื้นตัวนะคะ ก็กำลังสวยค่ะ นี่ กำลังสวยนะคะกำลังฟื้นฟูตัวค่ะ ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ซึ่งจะแตกต่างที่อยู่กับแปลงดินมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่ในกระถางใหญ่หน่อยนะคะ ก็โอเค ก็ใช้ได้ค่ะ ใส่เขา รากเขายาวนะคะ รากเขายาวมาก เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะคะ รากของเคลนะคะ เขาต้องการดินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรากของเคลนะคะ ถอนให้ดูเลยนะคะ รากของเคลนี่เขาจะเป็นยาวๆลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราถอนออกมานะคะ เดี๋ยวเอาต้นไหนดี เอาต้นที่ใกล้ๆกับต้นบรอกโคลีนี้ก็แล้วกันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะคะ นี่ มันจะเป็นยะไอ้รากยาวๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมรากเขาจะยาวมากนะคะ เนี่ย นี่ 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 รากเขาจะเยอะมากค่ะ เห็นไหม อันนี้เราจะเป็นดินร่วนซุยนะคะ จะเป็นแกลบมากกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่ นี่ นี่เลย เด็ดไปกินแล้วเนี่ย เห็นไหม รอยเด็ดไปนะคะ เนี่ย วันนี้เราจะเอาไปลงแปลงปลูกดีไหมเนี่ย มันจะรอดไหม แล้วจะไปเอาไปปลูกที่โรงเรียนซะหน่อยเนาะ ลองดูนะคะ ว่ามันจะโอเคไหม เนี่ย ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห อันนี้รากยาวมากเลย แต่ละต้นจะแตกต่างไม่เหมือนกันที่ต้นสมบูรณ์ อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้นสูงมาก แล้วก็เห็นไหม รากจะยาวปีเลยนะคะ เนี่ย มันต้องการดินที่ร่วนซุยมากๆนะคะ ถ้าดินเราแน่นมันก็จะไม่โต จะไม่สวยนะคะ วันนี้พามาชมผักเคลนะคะ บอกว่าอร่อยมาก เก็บได้กินนาน ปลูกทีเดียวคุ้มเป็น 4 เดือน 5 เดือนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ก็พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายเคลกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ